สวัสดีครับ พบกันใน One Fruit Simulator ในคลิปนี้ผมก็พาทุกคน ไปทำทรายตื่นขั้นที่สามกัน ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ทะเลที่สองนะ เราสามารถมาทำได้ในทะเลที่สองครับ ก็ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรเลย เท่เฉยๆ <laughs> ก็เราจะต้องไปตีป่าเข้ครับ แต่ป่าเข้ที่ผมพูดตรงนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นป่าเข้ที่อยู่บนเกาะ ทุกคนก็น่าจะเคยเจอใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราหาเกาะกันก่อน โอเค เส้นสีเหลืองคือเกาะนะ นี่ครับ เกาะก็จะหน้าตาประมาณนี้ เกาะคุ้นๆใช่ไหม ก็คือเกาะเดิมนั่นแหละ แต่ว่าโมเดลบนเกาะเปลี่ยนไปครับ จาก Alligator Combat เปลี่ยนเป็น Alligator Guild นะ Guild ก็คือ กลุ่มนะ หัวหน้ากลุ่ม นี่ใส่ชุดเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะแสดงแข็งนิดนึงนะ เด็กใหม่นะ <laughs> ก็ตีตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ Sand Medal เอามาไว้ทำทรายตื่น V สาม ก็ตีไปเลย ก็ผมไม่ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ไม่ใช่เพราะความซวยหรืออะไรนะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองสอบถามเพื่อนๆน้องๆในเกม จากที่เจอกันนะครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เลยทักไปหา ทางผู้พัฒนาครับ เขาบอกว่าตอนนี้ Sand Medal กำลังมีข้อผิดพลาด แล้วก็เขากำลังแก้ไขอยู่ ก็อยากจะให้ทุกคนรอกันก่อนนะครับ อาจจะไม่นานมั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว พอแก้ไขมาแล้วเราก็มาตีตัวเดิมนี่แหละที่ผมพาไปตี อ่ะ เราก็จะได้ Sand Medal มาเหมือนเดิมนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง คนนี้นะก็เป็นคนทำตื่น V สาม ในทะเลที่สองนะ นี่ครับหน้าตาของ Sand Medal เป็นแบบนี้เลย กดไป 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 ก็กดไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่มีสักชิ้นเลยตอนนี้ ก็ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ชิ้นนะครับ ในการทำตื่น V สาม สวิชไม่ได้ อ้อ แล้วก็ชุดที่ผมใส่ตรงนี้เป็นชุดใหม่นะ เท่ไหมครับ นี่มีสองชิ้นนะ เป็นเอ่อเสื้อกับผ้าคลุม ไม่ได้หาจากป่าเข้บนเกาะ แต่หาจากป่าเข้ในเลดครับ นี่เราก็ไปลงเลดกัน เลดไหนก็คือเลดทรายนั่นเอง นี่ Sand Key ก็หาได้จากป่าเข้ตัวแรกที่เราไปเจอบนเกาะนั้นนะนะ บนเกาะทรายอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปลงเลดกันครับ เพื่อหาชุด ก็เป็นเอ่อเลททำทรายตื่น V สอง ก็ตีง่ายๆนะ นี่ครับก็เป็นป่าเข้ตัวนี้เลย เลือดระดับ B ใช่ไหม ห้าสิบเอ็ด B นี่พอตีแล้วก็จะได้ชุดแบบนี้มา สองชิ้น โอเค ก็ระหว่างนี้ก็รอผู้พัฒนาแก้ไขเกมนะครับ เดี๋ยวก่อนทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดตรงปุ่มนี้เลย กดเป็นกระดิ่งดิงดองไปเลยนะ <laughs> หากใครอยากสนับสนุนผมโดยตรง ก็กดเป็นสมาชิกของผมได้นะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ ยี่สิบบาทเอง